สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสมุนไพร ใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่คือต้นกระพี้จั่นนะคะ เป็นไม้ดอกสวยนะคะนี่ค่ะ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้เคย ถ่าย เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ พามาดูดอกไม้สวยนะคะ แต่คลิปนี้ ก็พามาดูดอกไม้สวยกับสรรพคุณของเขานะคะ เนื้อไม้ของเขา อันนี้เป็นเปลือกนะคะ เนื้อไม้ของเขาถ้าเราถากเปลือกออกไป เนื้อไม้ของเขาจะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นไม้ กึ่งอวบน้ำนะคะ สามารถที่เราจะเอาไปต้ม รับประทานได้นะคะ เนื้อไม้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เขาฟันออกมานี่นะคะ แต่ก็กิ่งจะเล็กนิดนึงนะคะ นี่คือเนื้อไม้ของเขานะคะ เราสามารถที่จะเอาไปต้ม เป็นยาบำรุงเลือดนะคะ เป็นยาบำรุงเลือดหรือว่าเป็นยาบำรุงโลหิตนะคะ ส่วนเปลือกของเขานี่นะคะ ถากออกมาแล้วเอาไปต้มนะคะ เอามาชะล้างบาดแผลที่เป็นแผลเรื้อรังรักษาที่ว่าหายยากเป็นหนอง เป็นแผลชื้นแฉะ ที่เรียกว่า แผลที่รักษาหายยากนะคะ ก็จะใช้เปลือกนี้นะคะ เขาจะมีรสฝาดนะคะ ต้มและเอาน้ำไปชะล้างบาดแผลจะทำให้แผลนั้นแห้งแล้วก็หายสนิทนะคะ ส่วนแก่นของเขาจะเป็นสีดำน้ำตาลดำนะคะ น้ำตาลโทนออกเป็นสีดำๆนะคะ ที่ เราจะ เอามาต้มนะคะ หรือว่าจะเอาดองกาสุราก็ได้นะคะสำหรับแก่นของเขานะคะ มีตัวอะไรแปลกๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ตัวเหมือนใบไม้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือตัวอะไรที่อยู่กับต้นไม้ ดูเหมือนตัว เหมือนกับใบไม้เลยนะคะ เหมือนกับต้นไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังเดินนะคะ เป็นตัวนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นตัวนะคะ อยู่ไกลเกินไปมองไม่ชัด นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาเดินนี่ค่ะ แก่นของเขาก็เป็นยาบำรุงร่างกายนะคะ ใช้ดองกับเหล้า หรือว่าสุราขาวนะคะ และหรือว่าจะเอาต้มก็ได้นะคะ เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย บำรุงเลือด ทำให้เจริญอาหารนะคะ ดอกก็สวย สรรพคุณยาก็ดีนะคะ เพื่อนๆก็หามาปลูกไว้นะคะ ร่มเงาของเขาก็ดีนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกับสรรพคุณของต้นกระพี้จั่นนะคะ ว่าเป็นยาบำรุงเลือด บำรุงร่างกาย ทำให้เราเจริญอาหารนะคะ คนที่คลอดบุตรใหม่ๆ เขาจะเรียกว่าคนผอมแห้งแรงน้อยนะคะ ก็จะสามารถที่จะเอาแก่นของเขานี้มาต้ม หรือว่าเอามาดองกับสุรา รับประทานได้นะคะ ดอกก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์ของเขานี้ไปปลูกอีกนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกสรรพคุณของกระพี้จั่น ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ